ลาเลยเหรอตุลาทั้งเดือนฟื้นฟูเอาดินออกไปไหวไหม คืนน้ำคืนไฟวันนี้ทางภาครัฐเนี่ยปล่อยน้ำปล่อยไฟนะครับแต่ว่าบางจุดเนี่ยท่อน้ำปล่อยน้ำแต่มันมาไม่ถึงมันแตก
ต้องไปซ่อมไปแซมอีกนะ
เพราะฉะนั้น ไปถึงบ้านชาวบ้านมันไม่มีน้ำ
แล้วคุณดูภาพการทำงานของท่านอันนี้เข้าใจว่าอยู่บ้านน่ะท่านไม่เคยทำอยู่แล้วแหละแบบเนี้ยเพราะว่าถ้ามีคนสวนคนดูแลทำให้
อ๋อแน่นอนฮะ
แล้วคุณผู้ชมลองนึกภาพต้องใช้มือนะคะเพราะว่าบางจุดเล็กๆเนี่ยอุปกรณ์รถคันใหญ่ๆเข้าไม่ถึง
ครับ
แล้วเนี่ยมทหนูต้องมาทำเองเนี่ยกลับบ้านไปนอนบ่นหลังยอกแน่นอน
ใช่ฮะ
เท่ากับว่ามันไม่ได้ง่ายเลยนะ
แล้วชาวบ้านต้องทำอยู่จริงๆจังๆเลยนะ
แล้วเอาถ้าสมมติว่าเขาอยากจ้างเขาเอาตังค์ที่ไหนจ้างมีปะ
ไม่มี
โอ้โหพี่กิ้ง
ชักหน้าไม่ถึงหลังเลยมั้งตอนนี้
ต่อให้อยากจ้างต่อให้มีคนรับทำอ่ะแต่ว่ามันไม่ใช่งานง่ายๆไงวันหนึ่งนะต่ำๆ500 ต่อคนนะแล้วถ้าคุณใช้ 2คน 3 คน
ค่ะ แล้วนี่คือการใช้แรงแบบ แล้วยิ่งถ้าปล่อยเอาไว้นานเนี่ยมันยิ่งแข็งก็ยิ่งยากเข้าไปอีกเราเห็นแต่ความยากลำบากของประชาชนในตอนนี้เพราะฉะนั้นอย่างที่ท่านมท.พูดอ่ะอันนี้เป็นการสอบถามใช่ไหมคะสอบถามกันเองใช่ไหมคะว่างบประมาณส่วนไหนจะเอาไปช่วย
มันพูดผ่านๆให้ได้ยิน
เหรอ
ฮะ
ถ้าเกิดว่าแปลล่ะแปลสิพี่ต้นแปลไทยเป็นไทย
จ่ายเงินด่วนกระทรวงนี้ไม่มีอำนาจ
จัดการหน่อย
เอาแบบนั้นจริงๆท่านพูดแบบนั้นได้เลยเพราะว่าชาวบ้านเขาจะได้เข้าใจด้วยค่ะในเมื่อท่านก็อยู่ในฝั่งของรัฐบาลเช่นกันชาวบ้านรอเยียวยากันอยู่นะคะไม่ใช่เพียงแต่แค่รัฐบาลที่มีหน้าที่ในการที่จะช่วยเยียวยาภัยพิบัติที่เกิดขึ้นหน่วยงานภาคเอกชนภาคประชาชนพวกเราก็ช่วยกันเองค่ะหนำซ้ำบางครั้งจะเห็นภาพที่เราเนี่ยเข้าไปถึงก่อนท่านๆด้วยซ้ำไปอย่างทางอีจันเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าขอบคุณน้ำใจของอีจันมากในบทบาทของการเป็นสื่อออนไลน์ก็โอ้โห เด็ดขาดเหลือหลายแต่บทที่จะลงไปช่วยชาวบ้านยกเอาใจให้ทั้งดวงกับอีจันไปเลยค่ะ ที่ลงไปช่วยเหลือแทนพวกเราที่มีน้ำใจมีแรงทรัพย์บางส่วนที่อยากจะช่วยแต่เราไปไม่ได้
ครับ
มีตัวแทนแล้ว
ค่ะ
นะฮะ
แต่ว่าอย่างที่อีจันบอกแหละว่าหนทางยังอีกค่อนข้างยาวไกลเลยครับไหนๆจะช่วยแล้วก็ช่วยให้สุดกันแล้วกันเราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับพักกันสักครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมายังคงอยู่กันที่สถานการณ์ของน้ำนี่แหละซูริกหอบฝนเติมฝายปรากฏว่าน้องวัย13
ยาวไกลเลย ค่ะ
ปีไปนั่งเล่นแล้วลงไปจับปลาโดนน้ำซัดจมหายไปแต่ชาวบ้านบอกว่าจุดเดียวกันนี้10 ปีก่อนตาแท้ๆของน้องคนนี้ก็ตายตรงนี้ครับ
เนาะ
งานมหกรรมความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน Sustainability Expo 2024 พบกับสัมมนาจากวิทยากรระดับโลก เทศกาลอาหารจากเชฟชื่อดังช็อปสินค้ารักโลก 27 กันยายน ถึง 6 ตุลาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เข้าร่วมงานฟรี
สัมผัสความหอมจากดอกไม้ 4 ชนิด หอมสดชื่น 4 เท่า ใหม่ดาวนี่ มี Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ 100%หอม สดชื่น ยาวนาน ดาวนี่
รวมญาติตั้ง 20 คนต้องราดหน้าธัญพืชฝีมือแม่
เราเลือกได้ที่จะใส่ใจตัวเอง ขอแนะนำ Ensure Go Plant Based คัดสรรจากโปรตีนพืช 100%พินัว ข้าว ถั่วเหลือง พร้อม HMB Ensure Go Plant Based ทางเลือกใหม่ที่ต้องลอง
พร้อมไหม
พร้อม อย่างแน่นอะ
โห เครื่องแน่นมาก เข้มข้น เหนียวนุ่ม นิชชินคัพนูโดลเครื่องแน่นเต็มครับ อร่อยเต็มคำ
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชาย ใหม่ Clear Men ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ 100%ช่วยสยบรังแค จะเป็นที่หนึ่ง Clear Men
เทศกาลเจทั้งที ขอพรอย่างเดียวไม่พอ ถือศีลกินเจ ต้องเสริมสิ่งดีๆ ให้ร่างกายด้วย ดีน่านมถั่วเหลือง เพิ่มประโยชน์จากธัญพืชที่หลากหลาย ดีน่า ประโยชน์ดีๆ มีให้ทุกสูตร
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น RS จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
มี L-Carnitine มีวิตามินเกลือแร่
และมีคอลลาเจนพร้อมวิตามินซี เช้ากินเนเจอร์กิฟต์ก่อนนอนกินเนเจอร์กิฟต์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟต์เที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟต์ถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟต์อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้ อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟต์ดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
ที่แมคโครคุณจะเจอกับสินค้าสุดว้าว ทั้งแพ็ครวม แพ็คใหญ่ไซส์ extra ในราคาสุดคุ้ม เจอกับสินค้าสุดพิเศษอัปเดตทุกเดือน
รีบจัดก่อนหมด Extra Fines เจอแล้วต้องจัดที่แมคโคร
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
สัมผัสถึงความนุ่มสัมผัสความผ่อนคลาย
ลองโมเพกใหม่ ด้วยฝ้ายออร์แกนิก ผ้าอนามัยที่ป้องกันการซึมเปื้อน และไม่ระคายเคืองผิว ด้วยส่วนประกอบจากฝ้ายออร์แกนิก แล้วคุณจะรักออร์แกนิก
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา Hi-Q 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน B12 เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า Hi-Q 1 Plus Super Gold
สนับสนุนโดยแว็กซี่ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย ยาแคปซูลขมิ้นชันอ้วยอันจากอ้วยอันโอสถมีจำหน่ายตามร้านขายยาและร้านสะดวกซื้อทั่วไป ข้าวเกรียบ PR Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง สายไฟฟ้าฟูลเลอร์
กำลังจะ 7:30 แล้วนะคะคุณผู้ชมเช้านี้สภาพอากาศเป็นยังไงอิทธิพลของซูลิกเนี่ยทำฝนตกทั้งคืนเลยไหมส่งข่าวมาบอกกับเรากันบ้างนะคะแต่ว่าอิทธิพลของซูลิกเมื่อวานนี้ทั้งวันเลยโดนกันไปเกือบทั้งประเทศไทยอย่างในพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานีค่ะคุณผู้ชมซูลิกทำเอาฝนตกแล้วน้ำจากบนฟ้าเติมลงมาที่ในฝายมีเด็กๆเขาไปนั่งเล่นกันบริเวณรอบๆนะคะน้องคนหนึ่งจู่ๆเกิดเห็นปลาเนี่ยกระโดดขึ้นมาน้องก็เลยไปตะครุบแต่ปรากฏว่าน้ำที่มันเติมจนเต็มแล้วประกอบกับตลิ่งที่มันค่อนข้างลื่นน้องตกลงไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนเลยค่ะ
ตรงที่กิ๊กยืน